รีวิวทิปนะครับผม
ระหว่าง iPhone 13 นะครับ
ปะทะกับ iPhone 13 Pro
โอ้โห
แตกต่างยังไงเลือกยังไงอันไหนที่มันแตกต่างกันเยอะแยะบ้างนะครับผมมาไป หลายคนมีคำถามว่าเฮ้ยพี่เลือกยังไงดี
ฮะ <coughs> อืม
iPhone 13 หรือ 13 Pro ดี
อือฮึ
ฮะ
ก็
คุณไหวไหมครับเนี่ยคุณไอกระแอมกระแอมทำไมผมเสียวนะ
อ๋อยังฉีดอันนี้แล้ว
อ๋อโอเคฉีดยาแล้วใช่ไหมโอเค
ก็ เป็นคำถามที่บางคนลังเลแหละว่าจะเอารุ่นเริ่มต้นแบบธรรมดาดีหรือจะข้ามไปเป็นตัวโปรดีนะครับ
ใช่ นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนพอจะเห็นภาพว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ
พอเอามาเทียบกันเนาะ
ฉบับ JPEG นะครับฉบับรีวิวทิปนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมอย่างแรกนะครับถ้าทุกคนรู้เรื่องราคาก็ตัดสินใจได้เลย <laughs> ไม่ใช่อย่างแรกนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับกด subscribe channel ตี๋รีวิวก่อนนะครับผม <laughs> จะได้มาเจอพวกเราแบบนี้บ่อยๆโอ้โหหลังจากนี้นี่มากันยับยับโดนรัวๆแน่นอน
แน่นอนมีดวลอีกหลายรุ่นเพียบ
ใช่ครับผม
รอเลยนะฮะ
ฝากติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะฮะเรื่องแรกขอจะพูดถึงเรื่องหน้าจอกันดีกว่า iPhone 13 เป็นไงขนาดเท่าไหร่
ครับ iPhone 13 อันนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วเป็น
โอเค
ตัวแบบว่า Panel Super Retina XDR
ครับผมเหมือนกันก็คือกับ iPhone 13 Pro ก็เป็นSuper Retina XDR เหมือนกันเขามีการอัปเกรดมาความละเอียดเท่ากันเลยนะครับผมหน้าต่างหน้าจอเหมือนกันนะครับ
ครับ
แตกต่างกันในฝั่งของเรื่องของแสงสี
แสงสี ตัวของ iPhone 13 เนี่ยถ้าเป็นในโหมดธรรมดาจะมีความสว่างอยู่ที่สูงสุดนะได้ที่800 นิตเวลาเราเอาไปออกแดด
800 นิตนะครับ800 นิตคือค่าความสว่าง
ใช่
นะครับผมส่วนในฝั่งของ iPhone 13 Pro นะครับได้สูงสุดถึง
ครับ
1,000 นิตนะครับ
200 ก็ยังถึง
แต่ว่า ถ้าจุดพีคของมันน่ะที่ปรับตัวเองไปให้เป็นหน้าจอ HDR เนี่ยมันเท่ากันนะอยู่ที่ 1,200 นะครับผม
เผื่อใครเสพพวกหนัง Netflix ที่เป็น HDR YouTube HDR ก็เท่ากัน
ดีดจะไม่ได้สูงเท่ากันคือ 1,200 นิตนะครับ
อ่า
กลับมาในฝั่งที่มันแตกต่างกันบ้างดีกว่า
อ่า
แตกต่างกันจัดๆเลยในรอบนี้หน้าจอคือเรื่องของ ProMotion นะครับ
อ้าวฟีเจอร์
ไม่ใช่ลดแลกแจกแถมนะคือ Pro แล้วก็เป็น
<laughs>
Motion นะครับ
ฟีเจอร์ที่ ลือกันมานานนานมาก
ลือกันมานานมากนะครับผมแล้วก็จัดให้เฉพาะรุ่น Pro นะครับรุ่น Pro เท่านั้นนะครับก็คือฟีเจอร์ที่ปรับอัตราการ refresh rate ของหน้าจอให้มันลื่นนะครับผมได้สูงสุดถึง 120 เฮิร์ตซ์นะครับแปลว่าอะไรแปลว่ามีภาพอยู่
อ่า
120 ภาพเนี่ย
ครับ
ใน 1 วินาที
อ่า
ปรับให้มันสามารถ smooth ได้ขนาดนั้นนะครับผม
ฮะ
ซึ่งในฝั่งของ iPhone
ไม่มี
13 มีแค่ 60 เฮิร์ตซ์สูงสุดนะครับผมสูงสุด
ใช่ครับ ก็คือเป็นจอปกติตั้งแต่ iPhone มีมาก็ 60 เฮิร์ตซ์นะฮะ
ใช่ถูกต้องครับผมนอกนั้นเนี่ยในฝั่งของติ่ง
ติง
notch ของมันเนี่ยก็เท่ากัน
เท่ากันแต่ถือว่าลดลงจากตัวก่อน
ลดลงมาแล้ว นะครับลดลงจากตัวก่อนอ่ะโอเคนะครับในฝั่งของหน้าจอประมาณนี้นะครับผมอันต่อไปเราไปดูในเรื่องของชิปกันบ้างนะครับผมชิป
นิดนึง
CPU นะครับ
ครับ
นั่นก็คือ A15 นะครับ
A15 Bionic
ใช่ครับผมในฝั่งของ iPhone 13 เนี่ยกับ 13 Pro นี้
ใช้ชิปชื่อเดียวกัน
iPhone 13 กับ 13 Pro ใช้ชิปชื่อเดียวกัน
นะฮะแต่มันจะต่างกันเรื่องของ
นะครับ ใช่
ข้างใน
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าชิปเดียวกันนะครับแต่ด้านในไส้ในแตกต่างกันนะครับผม
ก็ถือว่าแรงไม่เท่ากันนะ
แรงไม่เท่ากันนะครับสิ่งที่ Apple พยายามพูดก็คือแรงกว่าแบรนด์อื่นๆ 50% นะครับในฝั่งของ CPU นะครับอยู่ที่6 core เหมือนกันนะครับในฝั่งของ
ครับ
GPU
แต่ถ้ามองในเรื่องของ GPU ที่เป็นการแสดงประมวลผลกราฟิกนะครับผมพวกภาพพวกอะไรอย่างเงี้ย
ภาพเล่นเกม
เล่นเกมใช่
วิดีโอตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย
ต้องใช้
ต้องใช้ GPU นะครับ
ในฝั่งของ iPhone 13 นะครับจะมี GPU อยู่ 4 คอ
ครับผม
ครับ
ในฝั่งของ iPhone 13 Pro เนี่ยจะแตกต่างก็คือได้มาอีก1 core เป็น5 core นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเลขที่ Apple บอกมาว่า GPU ของ iPhone 13 เนี่ยแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องมือถือรุ่นอื่นๆเนี่ย 30% แต่ว่าในฝั่งของ 13 Pro เนี่ยจะแรงกว่ามือถือชาวบ้านชาวช่องเขา 50%
อ๋อ
นะครับผมไม่ได้เทียบกับตัวของ iPhone รุ่นก่อนหน้านี้นะย้ำนะเทียบกับมือถือยี่ห้ออื่น
อ่าฮะ
นะครับ
เราอาจจะต้องกลับไปดูไหมว่าเอ๊ะแล้วมันจะอะไรยังไง
เรารอเราได้ของก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ฟังว่าเป็นยังไง
คะแนนเรื่องของไอ้ GPU ที่ต่างกัน1คอเนี่ยคะแนนมันจะต่างกันขนาดไหน
ใช่ครับ
เล่นเกมต่างไหมนะครับเดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันรอมีของจริงมาก่อนนะ
ใช่ครับผม อ่ะโอเคในส่วนของเรื่องกันน้ำกันฝุ่น
เออ
ความลึกที่มันรับไหวนะความแตกต่างของกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยเท่ากันแล้วนะครับระหว่าง13กับ13
เออ
Pro นะครับ
ก็คือเท่าเทียมกันนะกันน้ำก็กันน้ำเท่ากัน
เท่าเทียมกัน ส่วนน้ำหนักล่ะ
อันนี้หลายๆคนคิดว่าด้วยขนาดหน้าจอมันเท่ากันอะไรต่างๆน่าจะเท่ากันหรือเปล่าจริงๆหนักไม่เท่ากันนะ ก็คือในฝั่งของ iPhone 13 ถ้าเอาตามสเปคตัวเลขเขาอะอยู่ที่173 กรัม
กับ iPhone 13 Pro เนี่ยจะอยู่ที่203 กรัมนะครับผม
เออ
มันมีกล้องใหม่1ตัวนะครับก็อาจจะทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นใครอยากได้แบบถือเบาๆเนี่ยก็อาจจะไปในฝั่งของ iPhone 13 นะครับถ้า
ครับ
iPhone 13 Pro เนี่ยจะหนักกว่าหน่อยนึงนะครับหนักกว่าประมาณ
ประมาณ
30 กรัม
30 กรัม
นะครับผมโดยประมาณอ่ะ จากเรื่องชิปเรื่องดีไซน์ไปแล้วเนี่ยมาดูในเรื่องของไฮไลท์เด่นๆที่มันจะแตกต่างกันจริงจังเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ
ใช่เพราะปี เรื่องของกล้องปีนี้เขาชูเรื่องกล้องกันมาแบบว่าลืมล่ำมาก
อืม อืม
เหมือนเป็นอย่างเดียวที่เขาสามารถชูได้นะตอนนี้
ใช่นะครับผมเพราะว่าอย่างอื่นมันแทบมองไม่ต่างกัน
<laughs> ต่างกันยากมากนะฮะ
นะครับผมแต่ว่าดีไซน์ของกล้องรอบนี้เรียงแบบใหม่
ตัวของ 13 นะครับผมจากปกติถ้าเป็น 12 ก็จะเป็นตรงๆเรียงกันเป็นแนวเดียวแต่ถ้าเป็น
อืม
13 ตอนนี้เนี่ยจะเรียงเป็นแนวทะแยงนะครับผม
อืม ครับผม
หรือเรียกว่าลูกเต๋าหน้าสองนะ
ครับผม
จะเรียกเป็นอย่างนี้แหละ
เป็นไงบ้างครับตัวกล้องของมัน
ก็ถ้าเป็นเรื่องของความละเอียดตัวนี้แน่นอน
อืม
iPhone ยังคงความ 12 ล้าน
อืม
มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มความละเอียดนะฮะก็ยังคง
อืม
12 ล้านแต่อันนี้จะยิบย่อยลงไปในเรื่องของ
อืม
รูรับแสงนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะต่างกันในเรื่องของรูรับแสง
อืม อืมอืมอืม
ก็คือถ้าเป็นเลนส์ wide ใน iPhone 13 ก็จะอยู่ที่รูรับแสง f
อืม
1.6 ถ้าเป็นเลนส์ Ultra Wide ก็จะ f 2.4 ครับมีอยู่2ตัว
อืม ครับผมในฝั่งของ iPhone 13 Pro มี 3 เลน มี 3 เลนนะครับผมก็เป็นมาตั้งแต่สมัย iPhone 11 แล้ว
ครับ
นะครับผมคือ iPhone 13 Pro เนี่ยจะมีเลน telephoto เพิ่มเข้ามาจะแตกต่าง
ไว้ถ่ายระยะไกล
จะไว้ถ่ายระยะไกลเอาไว้ซูมเอาง่ายๆเอาไว้ซูมนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับผมเลน
นะฮะ
telephoto ค่า f อยู่ที่
อืม
2.8 นะครับผมส่วนเลนส์ wide เนี่ยค่ารูรับแสง f 1.5 จะแตกต่างกับของ iPhone 13 นะ
เออ
f 1.5 นี้ต่ำกว่า
ต่ำกว่า 0.1
จะเก็บแสงได้ดีกว่า
เออใช่ใช่
ในฝั่งของ iPhone 13 Pro จะเก็บแสงได้ดีกว่านะครับแปลว่าถ่ายในที่มืดก็จะดีกว่าด้วย
ครับ อืม
นะครับผม ส่วนเลนส์ Ultra Wide นะครับผมของตัว iPhone 13 Pro เนี่ยค่า f อยู่ที่ 1.8
โอ้โหโดดเลยนะ
1.8 ต่างกับของ iPhone 13 เนี่ย
2.4 ไป 1.8
จาก 2.4 มา 1.8 นะครับผมก็เก็บแสงได้ดีกว่าในฝั่งของ
ครับ
iPhone 13 เยอะมากนะเยอะมากมันกระโดดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็ใครที่เน้นการถ่ายภาพจริงจังเนี่ยตัว
อ่า ใช่ใช่
iPhone 13 Pro น่าจะ work นะในการถ่ายภาพเพราะว่ามันดันค่า
เออ
f ได้ต่ำกว่ายิ่ง f ต่ำก็บางทีเก็บแสงได้เยอะกว่าแล้วก็
เก็บแสงได้ดีกว่าเก็บเยอะกว่า
ความเบลอก็จะเบลอกว่า
เอออาจจะใครจะเอาไปถ่ายดาวถ่ายอะไรแบบเนี้ย
นะครับ
portrait น่าจะถ่ายตัวของ ultra wide ได้ดีขึ้น
ได้ดีขึ้น ได้ดีขึ้นอีกนะครับผมนอกจากนี้นะครับในฝั่งของแน่นอนมันมีฟีเจอร์นี้มาตั้งนานแล้วนั่นก็คือ Apple Pro RAW นะครับผม
อันนี้ก็ยังคงไม่มีในตัวของ iPhone 13 เหมือนเดิม
iPhone 13 ยังไม่มี Apple Pro RAW นะครับในฝั่ง 13 Pro จะมี Apple Pro RAW ก็คือถ่ายไฟล์และความละเอียดภาพแบบเก็บรายละเอียดเก็บ detail เก็บแสงสีได้เยอะ
อ่าฮะ
นะครับผมแต่ก็ไฟล์ภาพก็จะใหญ่นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม
ครับ เหมือนตัวของ 13 Pro จะมีมาในเรื่องของการซูมเหมือนเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ครับผมของ 13 ได้ซูมได้เท่าไหร่ครับ
ซูมออกได้อย่างเดียวก็คือเป็นเลนส์ ultra wide ได้คูณ
อืม
แล้วถ้าเป็นซูมแบบดิจิตอลจะได้แค่คูณ5
อืมครับผมซูมดิจิตอลได้คูณ5นะครับ
ครับ
ส่วน เลนของ iPhone 13 Pro เนี่ยซูมได้3เท่านะครับผม
อ๋อจากถ้าเป็น12อ่ะเหมือนเมื่อก่อนจะเป็น 2.5
ใช่ครับผม12อยู่ 2.5 แต่ถ้าเป็น 13 เนี่ยอยู่ที่ 3 เท่าละ
อ่า
นะครับผมซูม ออกเนี่ยได้ 2 เท่าเหมือนกันนะครับเพราะเลน
อ่าฮะ
ultra wide มันซูมออก
ครับ
2 เท่าส่วนการซูมแบบดิจิตอลแบบไฮบริดเนี่ยนะซูมได้ 15 เท่านะครับ
อา
ตอนแรก่สุดได้ 10 แล้วก็ไปน่าจะ
เออ 12
12 แล้วตอนนี้
แล้วก็โดดไป15
15 แล้วนะครับผม
ซูมได้ไกลขึ้น
ซูมได้ไกลขึ้นนะฮะ
อืม
และส่วนที่แตกต่างกันนะครับผม
ครับ
ต้องบอกว่าโซนที่ด้านหลังกล้องของ iPhone 13 Pro เนี่ย
อ่า
เขาจะมีเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า LiDAR Scanner
อือหือ
เขาจะเป็นการยิงแสงออกมาเพื่อวัดระยะชัดลึกนะครับผมทำให้โหมดถ่ายภาพ Portrait ถ่ายภาพแบบบุคคลเนี่ยในกลางคืนเนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่
อืม
แต่ถ้าในฝั่งของ iPhone 13 จะไม่
ไม่มีเพราะไม่มีเรดาร์เลยทำไม่ได้
มีฟีเจอร์นี้นะครับผม นะครับส่วนฟีเจอร์อันนึงที่เข้ามาในฝั่งของ iPhone 13 ที่ชื่อว่าสไตล์ถ่ายภาพ
ครับ
หรือว่าไอ้ Photographic Style เนี่ยอันนี้ยังได้เหมือนกัน
ใช้ได้ที่ปรับโทนได้แบบ
เป็นฟีเจอร์ที่เข้ามาพร้อมกัน
real time เห็นอะไรต่างๆเนี่ยได้แบบ real time อันนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
มาถึงโซนการถ่ายวิดีโอกันบ้าง อันนี้แหละ
เป็นเรื่องกล้องเหมือนกันแต่เมื่อกี้โซนถ่ายภาพนะแต่อันนี้เป็นโซนถ่ายวิดีโอกันบ้าง
ครับ ก็ถ้ามองในเรื่องของการถ่ายวิดีโอพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
น่าจะทั้ง2ตัวนี้น่าจะเหมือนกันก็คือถ่าย
อืม
4K
อืม
60 frame rate
อืม
ได้ทั้งทุกเลนส์
ครับผม
นะแต่ก็จะมีฟีเจอร์ที่ทาง iPhone เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาใน iPhone 13 ก็คือโหมดภาพยนตร์หรือ Cinematic Mode
ครับผมถ่ายแบบถ่ายภาพยนตร์นะไม่ใช่ถ่ายวิดีโอนะถ่ายภาพยนตร์เอ้ยนะครับเอาขิงอย่างนั้นใช้ชื่อฟีเจอร์นี้นะครับผมซึ่ง
เฮ้ย
ใช้ได้เหมือนกันทุกอย่างทำได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกัน ปรับหน้าชัดหลังเบลอคนนั้นอันนี้ฟีเจอร์เจาะลึกเดี๋ยวเคยเล่าไปแล้วล่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ iPhone 13 Pro จะได้มาโดยที่ iPhone 13 ไม่ได้นั่นก็คือนะครับสามารถถ่ายไฟล์วิดีโอแบบ ProRes นะครับผม
อือหือ
ตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับถ่ายภาพแบบ Pro RAW นั่นแหละมันคือการถ่ายวิดีโอแบบเก็บสีสันเก็บช่วง dynamic เนี่ยเก็บสีเก็บ detail เนี่ยได้เยอะนะครับผมซึ่งตรงนี้มี
อ่า
detail เพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งด้วยนะนั่นคือสามารถเก็บ
ฮะ
4K ได้ ถ่ายวิดีโอ
4K
Pro Resolution เนี่ยแบบ 4K ได้นะครับผมแต่ว่าจะได้เฉพาะรุ่นที่มากกว่า 128 กิกนะ
ครับ
ใครที่ซื้อ iPhone 13 Pro แล้วซื้อความจุ 128 กิกเนี่ย อันนี้เนี่ยถ่ายสูงสุด ถ่ายไฟล์ ProRes สูงสุดได้แค่ 1080 แล้วก็ที่ 30 เฟรมต่อวินาที
อ๋อโอ้มีการกักไว้แบบนี้ด้วยเหรอ
แต่ ล็อกไว้เพราะว่ามันกินดึงไฟล์เยอะ
เออ
มันกินทรัพยากรเยอะ
เออเออ
เขาก็เลยอยากให้ใช้ไปที่รุ่น 256 กับ 500 แล้วก็ 1 เทมากกว่า นะครับผม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคือสามารถถ่ายแบบโปรได้มากกว่านะครับผม
ครับ
นอกนั้นจริงๆแล้วก็คล้ายๆเดิม
คล้ายๆเดิมเลย
ในฝั่งของการซูมอะไรต่างๆ ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะซูมได้เยอะกว่านะครับผม
เพราะว่ามีกล้องเทเล
ซูม ใช่นะครับผมกล้อง tele ก็จะช่วยในการซูมได้มากกว่า
แต่อาจจะเรื่องในเรื่องของการกันสั่นของวิดีโออันนี้ทั้งสองตัวน่าจะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะมีการสั่นในเลนส์เพิ่มขึ้น
ใช่ OIS Optical Image Stabilizer นะครับผมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยในฝั่งของ
อืม
iPhone 12 กับ 12 Pro เนี่ยจะแตกต่างกัน iPhone 12 จะไม่มี OIS เดี๋ยวนี้
ครับ
iPhone 13 เนี่ยมี OIS มาให้แล้ว
อ่า
นะครับผมซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันในฝั่งของกล้องหลัง
ครับ
กลับมาที่กล้องหน้ากล้องหน้าเนี่ยจริงๆก็เหมือนกันหมดเลย
ฮะ เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลย
ทั้งสเปคทั้งความละเอียดทั้งค่า F เหมือนกันเลยนะครับ
ครับผม สิ่งที่แตกต่างก็คือฝั่งของ ProRes แหละ
อ่า
ProRes วิดีโอคือการถ่ายวิดีโอแบบโปรเก็บรายละเอียดนั่นแหละนะครับผมคือฝั่งของรุ่น
ครับ
Pro iPhone 13 Pro เนี่ยก็จะได้การถ่าย ProRes ที่กล้องหน้าได้ด้วยนะ
อืม
นะครับ
ก็จะได้ครบๆไปตอนนี้13ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะครับผม
นอกนั้นที่เหลืออย่างพวกการรับ Wi-Fi เอ่ยก็ Wi-Fi 6 5G ก็ 5G เหมือนกันแต่อาจจะแรงขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะครับผมก็แค่ว่าไม่ค่อยต่างอะไรกับรุ่น
ครับ ครับ
12 เท่าไหร่
ใช่ครับผมแต่ว่า
แต่จะมีที่ต่างกันก็คือ เรื่องของการ
ใช้งาน
ใช้งานแล้วล่ะ
ระยะการใช้งานนะครับผมถึงแม้ว่าตัวไซส์มันจะเท่ากันนะครับ iPhone 13 13 Pro ไซส์เท่ากันนะครับผมแต่ว่าระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยของตัว
อืม
iPhone 13 Pro เนี่ยจะใช้ได้นานกว่า
อืม
นะครับผมถ้าเป็น iPhone 13 ใช้ได้กี่ชั่วโมงครับ
ถ้าเป็นการเล่นวิดีโอนะครับทาง Apple เขาเคลมไว้นะจะเล่นได้อยู่ที่ประมาณ19ชั่วโมง
ซึ่งเป็นมาตรฐานในการเทียบทุกครั้งนะ
ครับ
ในฝั่งของ iPhone 13 Pro นะครับจะเล่นวิดีโอได้อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 22 ชั่วโมง
อื
นะครับผม
ม
ก็นานกว่าประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม
แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะนานต่างกันขนาดนั้นหรือเปล่าเขาเอาไป
จริงจังมันจะ
test กับการไม่ได้เปิดโปรโมชั่นหรือเปล่าอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะถ้าเปิดโปรโมชั่นอาจจะกินพลังงานมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ต้องมานั่งลองกันอีกทีต้องมานั่ง test กันอีกทีนึงครับอันนี้ก็จะอย่างที่บอกมันเป็นฉบับสเปคเนาะเดี๋ยวจะมีการ
อืม
ดวลแบบไม่ทิปนะครับดวลจริง
อ่า
ดวลจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทียังไงก็อย่าลืมกด
ได้
subscribe ช่องอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ป่ะโอเค นอกจากนี้ก็คล้ายๆเดิมเนาะมันเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผม
แต่อาจจะมีในเรื่องของถ้าใครใช้งานอันนี้มีต่างจากตัวอันนี้พูดโยงไปในเรื่องของ
อืม
12นิดนึงก็คือเรื่องของการใส่ซิม
อืม
ถ้าเป็นในประเทศไทยก็แน่นอนเราจะรู้ว่าเขาสามารถใส่ได้1ซิม
อืม
ที่เป็นแบบซิมนาโน
อืม
กับอีก1ซิมที่เป็นแบบ eSIM
อืม
ถ้าเป็นในตัว iPhone 12 ก็จะใส่ได้แค่นี้แต่ถ้าเป็นใน
อืม
iPhone 13 สามารถใส่
อืม
eSIM ได้2ซิมเลย
อืมใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอันนี้แต่อาจจะกันในเรื่องของว่าเครื่องโดนขโมยโดนแงะซิมออกอะไรแบบนี้จะไม่มีสัญญาณอันนี้ถ้าเป็น eSIM แงะออกไปได้
อืมนี่เห็นประโยชน์ของมันแล้วนะครับผม เออจริงๆมีอีกหนึ่งเรื่องที่แตกต่างกันนั่นก็คือเรื่องของสีสัน สีสันนะครับผม
<laughs> อันนี้นะแตกต่าง
แตกต่างคือในโทนของ iPhone 13 เนี่ยก็จะเป็นสีโทนแบบสีสันสีสันหน่อยนะ
สีสันหลักสีหน่อยตั้งแต่ไหนแต่ไรละตั้งแต่ XR ละ
อ่า ครับผม
11 ละ
ครับผมสีสันก็จะแตกต่างกันของคุณมีกี่สีนะครับ
มีอยู่5สีนะครับ
iPhone 13 มี5สี
ก็คือมีสี Starlight ก็ถ้าออกมาจะโทนขาวๆหน่อย
ขาวอมนมนมนิดนึง
ขาวนมนะครับผมแล้วก็มาเป็นสีที่ชื่อว่า Midnight
มันคือดำสนิทมากขึ้นไหม
ดำสนิทมากยิ่งขึ้นชื่อมันจะโทนแบบว่า ท้องฟ้าท้องฟ้าดวงดาวดวงดาวอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็ไปเป็นสีน้ำเงิน นะครับผมแล้วก็สีชมพูแล้วก็
นะครับ
Product Red สีแดง
ครับผมในฝั่งของ iPhone 13 Pro นะครับผม iPhone 13 Pro เนี่ยก็จะมีอยู่4สีนะครับผม คือสีเงินนะครับแล้วก็สีกราไฟต์สีดำในฉบับของ iPhone 13 Pro นะ
13 Pro นะแก๊งโปรก็จะเป็นโทนเนี้ย
แล้วก็สีทองนะครับผมแล้วก็สีใหม่ล่าสุดนะครับชื่อว่า Sierra Blue นะครับผม
ลวดถามเลยแล้วกันว่า อยากจะ ได้ให้เราเอารีวิวเนี่ยทั้ง13กับ13 Pro เนี่ยเป็นสีไหนกัน
คอมเมนต์นิดนึงนะครับผมอันนี้แวะให้นิดนึงในสำหรับคนที่ไม่เคยติดตามเรื่อง
ถามกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน
iPhone มาก่อนบางทีอาจจะดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก
ครับ
ในฝั่งของวัสดุนี่ก็จะแตกต่างกัน
อ๋อใช
วัส่ดุของ iPhone 13 Pro นะครับผมจะแตกต่างคือเขาจะไม่ใช้เป็นอลูมิเนียมเหมือน iPhone 13 นะแต่เขาจะใช้เป็น stainless steel นะครับผมซึ่ง stainless steel เนี่ยเขาโม้ว่านะครับเขาโชว์ว่าเป็น
ก็จะ
stainless steel ที่ใช้ในอุตสาหกรรมในวงการศัลยกรรมนะครับผม
โอเค
ที่ขอบเครื่องก็จะเงากว่า เงางามกว่านะครับจะดูเงาเงา ส่วนกระจกหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบกระจกแบบด้าน
แล้วก็
เป็นกระจกแบบด้านขุ่น
คุณหน่อยของในฝั่งของโปรนะแต่ในฝั่งของ13ก็จะเป็นแบบกระจกใสๆ
ใช่ครับผม เป็นกระจกดูเงาเงานิดนึง
เงาๆดูสีได้แบบมันจะแบบเปล่งๆหน่อย
ใช่นะครับผมนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างแทบจะทั้งหมดแล้วที่เราเล่าให้ฟังนะคือครบหมดแล้วนะครับผม
อันไหนที่มันเหมือนกันก็อาจจะยังไม่ได้เล่าเพราะมันคล้ายๆเดิมนะครับ
ใช่นะครับผม
แต่สิ่งที่แตกต่างกันมาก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 เลยก็คือเรื่องของ
หลักเลย
ราคา
<laughs> ที่เราคุยเกินด้านต้นนะครับ ราคาโอเคมาในฝั่งของราคา iPhone 13เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เริ่มต้นที่ 29,900 บาท
นะครับผมโดยที่ขนาดความจุได้เป็นความจุเท่าไหร่ครับ
ความจุเริ่มต้นตัวนี้เนี่ยเป็น128กิก
นะครับผม
ก็ถือว่าถ้าไปเทียบกับฝั่งของ12อ่ะอันนี้ถือว่าน่าจะคุ้มค่านะเพราะว่าราคามันเท่าเดิมกับตัว12แต่ความจุมันมากขึ้น
ครับผม
เลยได้ราคา 29,900 บาทไปส
ครับผ่ม
วนในตัวของความจุ256อันนี้อัปเกรดขึ้นมานะในราคาอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับผมแล้วก็อีกความจุอันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะจากเดิมจริงๆก็จะมีแค่64กับ128แล้วก็256ตอนนี้เป็นสูงสุดเป็น512นะครับผมในราคา 41,900 บาท
เพื่อถ่าย cinematic วิดีโอแล้วมันสนุกอะไรเงี้ยเลยเพิ่มความจุ <laughs>
เลยต้องเพิ่มไปแต่ดีว่าถ้าโดยรวมเนี่ยราคาน่าจะดูย่อมเยาเบาๆกว่า
ดูดี
ดูดีกว่า
กว่ารุ่นเดิมนะครับผม ในฝั่งของ iPhone 13 Pro นะครับผมรอบนี้เนี่ยถือว่าราคาสตาร์ทมาแรงกว่าเดิมหมดเลยนะครับทั้งที่ราคาเมืองนอกเนี่ยเปิดมาเท่าเดิมแต่ว่าของไทยแพงกว่าเดิมนะครับ
เออ ใช่
ความจุเริ่มต้นก็เท่าเดิมด้วยนะ
อืม
อยู่ที่128กิกนะครับผมราคาเริ่มไปที่ 38,900 บาทนะครับ
อื
ในฝั่งของความจุ256กิกนะครับไปอยู่ที่
ม
42,900 บาท
อือหือ
ในฝั่งของ512กิกนะครับผมความจุ512กิกราคาอยู่ที่ 50,000 อีก900 บาท
โอ้โห
แล้วก็ความจุ1เทราไบต์นะครับผม
ครับอันนี้มาใหม่
มาใหม่เป็นความจุใหม่อยู่ที่ 58,900 บาท
โอ้โหเกือบ60,000
เกือบ 60,000 นะครับผมไม่อยากจะคิดถึง Pro Max เลยนะ <laughs> เดี๋ยวไว้มาดวล13 Pro กับ 13 Pro Max กันอีกที
ครับ
ไหม
ทวนไหมอ่ะ
ก็น่าติดตามนะครับอยากรู้ว่าดวลไหมกดติดตามช่องไว้
เออแต่ถือว่าถ้ามองในตัวเริ่มต้นของทั้งสองตัวห่างกันอยู่ที่9,000
เกือบหมื่นเลย
อืม
แพงมากเลยนะแตกต่างกันเยอะมากรอบนี้คือดันให้ราคาแตกต่างกันเยอะมากๆเลย
อืมอืมอืม
นะครับผมอ่ะ
โอ้โห
ก็ เป็น แนวทางให้เพื่อนๆลองเลือกกันดูก็แล้วกันนะครับฉบับสเปคนะครับผมและแน่นอนถ้ามีของจริงมาเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องอาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่สนใจนะครับ
ครับ
iPhone 13 และอยากมาพูดคุยกันมีกลุ่ม iPhone 13 แล้วนะครับผม
ใช่
ของพวกเราเนี่ยก็แวะไปคุยกับพวกเราได้ในกลุ่ม iPhone 13 Thailand Group นะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างรวมไปถึงใครอยากได้อันเก่าๆอยากได้เครื่องเก่าๆไม่ได้สนใจไอ้ฟังสเปคแล้วรู้สึกโอ้ยไปรุ่นเก่าดีกว่า
ครับ ใช่ อือฮึ รุ่นเก่าเดี๋ยวรุ่นเก่าลดราคาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ราคาลดแล้วนะครับผมมีอัปเดตอยู่ในเว็บชี้เป้า .com ก็ลิงก์ก็อยู่ที่ด้านล่างแล้วเหมือนกันนะครับผมเอามาให้ทุกคนได้ดูราคากันเว็บนี้มีการอัปเดต flash sale ตลอด
อื
นะครับผมก็แวะไปดูราคากันได้ที่เว็บไซต์ cheapa.com สำหรับวันนี้นะครับผมพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอยากให้รีวิวสีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผม
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ